สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรู้เรื่องสหกรณ์ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสหกรณ์ต่างๆ ทั่วประเทศ ในวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปยังจังหวัดระยอง ไปพบกับสหกรณ์การเกษตร ซึ่งประสบความสำเร็จในการดำเนินงาน และยังได้ให้ความช่วยเหลือสมาชิกเกษตรกรในการประกอบอาชีพ จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม มีจำนวนประชากรประมาณ 5.7 ล้านครัวเรือน หรือประมาณ 25 ล้านคน จากจำนวนประชากรทั่วประเทศ ซึ่งถือได้ว่าประชากรเกือบครึ่งหนึ่งของประเทศ ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ การเกษตรจึงถือได้ว่ามีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ สหกรณ์การเกษตรเมืองระยองจำกัด ได้ถือกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2505 เป็นเวลา 50 กว่าปีมาแล้ว ที่สหกรณ์ได้ดำเนินธุรกิจ เพื่อตอบสนองความต้องการของสมาชิก ประกอบด้วย ธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจรับฝากเงิน และธุรกิจรวมซื้อรวมขาย จัดหาสินค้ามาจำหน่าย สหกรณ์ยังจัดให้มีโครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตสมาชิก ส่งเสริมเงินทุนให้กับกลุ่มอาชีพสตรีทอดทุเรียน สามารถสร้างอาชีพและรายได้ให้กับสมาชิกได้เป็นอย่างดี
การเกษตรวัฒนาถาวร ก้าวไกลกับองค์กรสกก.
จัดโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินนอกระบบ โครงการพัฒนาความรู้สมาชิก โครงการระดมหุ้น โครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำสหกรณ์ โครงการพัฒนาบุคลากรในสหกรณ์ โครงการส่งเสริมการทำบัญชีครัวเรือน ศูนย์เรียนรู้สหกรณ์ นอกจากนี้สหกรณ์ยังมีสวัสดิการต่างๆ เพื่อช่วยเหลือสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษาบุตร ทุนสงเคราะห์ศพ ให้การศึกษาอบรมแก่สมาชิกอย่างต่อเนื่อง สหกรณ์ยังได้แก้ไขปัญหาผลผลิตทางการเกษตรของสมาชิก โดยประกันราคาสินค้าทางการเกษตรที่ตกต่ำ ให้ความรู้ ลดต้นทุนในการผลิตและวางแผนอาชีพในอนาคต
เป็นหลัก แน่นหนัก มั่นคงมีเหตุผล สร้างภูมิ
ด้วยความมุ่งมั่นในการช่วยเหลือสมาชิกตลอดระยะเวลา 54 ปีที่ผ่านมา ทำให้สหกรณ์การเกษตรเมืองระยองจำกัด ได้ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ จึงนับได้ว่าสหกรณ์การเกษตรเมืองระยองจำกัด เป็นองค์กรเกษตรกรอย่างแท้จริง ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า เป็นผู้นำส่งเสริมร่วมทุนด้านธุรกิจ มุ่งสร้างเครือข่ายพันธมิตร สร้างอุดมการณ์เป็นรากฐานความคิด
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมกับสหกรณ์การเกษตรเมืองระยองจำกัดสหกรณ์ซึ่งได้ให้ความช่วยเหลือสมาชิกเกษตรกรในการประกอบอาชีพส่งผลให้สมาชิกประสบความสำเร็จในชีวิตสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะติดตามรับชมรายการรู้เรื่องสหกรณ์คุณผู้ชมสามารถเข้าไปรับชมได้ตามช่องทางทางด้านล่างนี้ และในครั้งต่อไปรายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสหกรณ์แห่งใดนั้น ต้องติดตามชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ